เอาเลยครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มันเป็นข้อมูลจากเว็บไซต์ Go นะครับ go dot com อ่ะ go dot com อ่ะนะครับ ที่ได้จัดนะครับ เก้า นักเตะนะครับของทาง แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับที่ใกล้จะหมดสัญญากับทีมแล้วนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คนจัดลำดับเนี่ย นะครับ ก็เนี่ยครับมันมีที่มานะก็คือคริส วอลเกอร์นะครับคนเนี้ยนะครับที่เป็น นักข่าวของทางเว็บไซต์ Go เนี่ย นะครับผมก็ให้เครดิตไปด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าปกติผมก็ให้อยู่แล้วนะนะครับเพราะว่าหน้าเว็บมันก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับ โอเคเรามาดูผู้เล่นรายแรกครับ คือเนี่ยเก้านักเตะผมดูหมดแล้วนะ อันนี้ผมจะมาอธิบายทีหลังคือมันเป็น แต่ละนักเตะเนี่ยเป็นเป็นนักเตะที่น่าสนใจมากๆนะครับ คือทีมไหนอ่ะต้องการซื้อได้นะครับ โอเคครับรายแรกครับเป็นทางดัลลี่บินนะฮะ ดัลลี่บินครับย้ายมาตอนยุคหลุยส์ฟานกัลนะครับ แล้วก็ยังทำผลงานได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะฮะ ในตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยโอ้โห ตอนบอลโลกนะหนึ่งจ่ายบอลแม่นนะครับ แล้วก็เล่นแบบโอเคจ่ายบอลแม่นมากนะครับ แล้วก็เล่นได้หลายตำแหน่งด้วย แต่พอซื้อมาเนี่ยก็ครึ่งครึ่งกลางๆนะ อาจจะมีดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ แล้วก็ยุคหลังๆเนี่ยก็ แทบจะไม่ได้รับโอกาสเลยนะครับดัลลี่บินเนี่ยเล่นสารพัดตำแหน่งครับสารพัดประโยชน์ว่างั้นนะครับ ก็คือเล่นได้แบ็กซ้าย นะครับเซนเตอร์กองกลางตัวรับนะครับก็เล่นได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือก ตัวเลือกหนึ่งถ้าแมนยูไม่ต่อสัญญาเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเออมันน่าจะมีทีมอื่นแหละ ก็เห็นว่าสเปอร์ เคยให้ความสนใจนะนะครับ แล้วก็พวก ทีมบาซ่าก็มีนะครับ แล้วก็ทีมจากลีกอิตาลีก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะครับ ก็รอดูแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันเป็นนักเตะที่ ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับ โอเคครับ รายที่สองเนี่ยเป็นทางไมเคิลคาริกนะครับ ก็รายนี้นะครับ ผมคิดว่าไม่รู้ว่าเว็บไซต์โกเนี่ยจัดไมเคิลคาริกมาทำไมนะนะครับ แต่ว่า ในความคิดส่วนตัวผมผมคิดว่าไมเคิลคาริกน่าจะแขวนสตั๊ด หลังจากจบฤดูกาลนี้ครับ เพราะว่าเขามีปัญหาสุขภาพด้วยนะครับ แล้วก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บด้วย แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยเข้าวัย สามสิบหก ปีแล้วนะครับ แต่ถ้าเจ้าตัวอยากเล่นอยู่นะครับ ผมคิดว่าก็ไม่น่าจะต่อแล้วแหละฤดูกาลนี้อาจจะไปเป็น เอ่อ โค้ชหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าอยากถ้าหมายถึงว่าอยากเล่นนะ ผมคิดว่าน่าจะมี ลีกอเมริกาที่ให้ความสนใจครับ เพราะว่าเจ้าตัวก็เคยมีข่าวกับลีกอเมริกาเหมือนกันนะครับ ก็ เห็นเคยมีข่าวว่าโชเซ่มูรินโญ่เนี่ย เหมือนเคยกวักมือเรียกไมเคิลคาริกเนี่ยมานั่งในตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชอะไรต่างๆนะฮะ ก็รอดูแล้วกันครับ ตำแหน่งนี้มูรินโญ่บอกว่ายังว่างอยู่ เขาบอกประมาณนี้นะครับ อีกรายหนึ่งครับก็เป็นมาริยานเฟเรนี่โอ้โหรายนี้ครับมีข่าวเชื่อมโยงนะครับกับทางเอซีมิลานบ้างนะครับลีกลีกเอ่อลีกจีนบ้างลีกเอ่อ ตุรกีบ้างนะครับก็มีข่าวเยอะแยะมากมายนะนะครับอยากที่หลายๆทีมอยากได้ตัวเปเชก็มีข่าวนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยคือ โอเคแหละนะครับมาริยานเฟเรนี่ทำผลงานได้แบบไม่ขี้เหร่นะช่วงหลังอะไม่ขี้เหร่แต่ว่าตอนเนี้ยเขาเจ็บไงนะครับ เจ็บแล้วก็โอกาสมันก็ไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ ทำให้เอ่อก็มีกระแสข่าวว่าเขาอาจจะย้ายออกแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยเหมือนกับว่า จะไม่ต่อสัญญาแล้วอะถึงแม้ว่าจะมีข่าวมาว่าเอ่อเจ้าตัวบอกว่ากำลังติดต่อแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับสัญญานี้อยู่นี้อยู่นะครับแต่ว่าเหมือนกับว่า สัญญาที่แมนยูมอบให้เนี่ยมันไม่ค่อยโดนสำหรับเขาสักเท่าไหร่นะครับก็เลยคิดว่า อาจจะ ทางออกของเขาเนี่ยอาจจะเป็นการเลือกย้ายนะครับ เว็บไซต์โกก็เลยจัดมานะนะครับ โอเคอันนี้คือรายที่สามนะนะครับส่วนรายที่สี่เนี่ยเป็นอังเดเอเรรานะครับ รายนี้เนี่ยนะครับโอ้โหมีข่าวกับทีมลีกสเปนเยอะมากๆนะครับก็เป็นบาร์เซโลนานะครับถ้าเกิดดูแล้วนะครับเอ่อทางมูรินโญ่แล้วก็แมนยูไม่ต่อสัญญานักเตะคนนี้ ผมก็เสียดายนะแต่ว่า ดูแล้วเนี่ยก็ ผลงานก็ คือแบบอยู่ในระดับปานกลางนะไม่ได้ดีมากไม่ได้ร้ายมากนะครับแต่ก็ควรที่จะเก็บไว้ แต่ถ้าพูดถึงเนี่ยเสียดายไหมก็เสียดายแหละอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็เป็นนักเตะที่แบบผมไม่อยากให้ย้ายมากสักเท่าไหร่นะครับควรเก็บไว้อะ แต่ว่าโอกาสเนี่ยมันก็มีบ้างไม่มีบ้างนะครับบางนัดก็หลุดไม่มีชื่อเป็นผู้เล่นสำรองเลยนะครับ แล้วก็มันมีข่าวแว่วมาว่าก็ บาร์ซ่าให้ความสนใจนั่นแหละนะครับก็ คิดว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะดึงไปแทนอินเนสตานะนะครับเห็นข่าวออกมาประมาณนี้ นะครับก็รอติดตามดูแล้วกันถ้าถ้าผมคิดว่าถ้าไม่ต่อเนี่ย อังเดร่าน่าจะกลับสเปนแน่นอนนะครับนี่คือรายที่สี่นะครับที่ทางเว็บไซต์โกบอกมานะฮะ ก็นี่ครับใกล้จะหมดสัญญาครับใครทีมไหนสนใจก็รีบติดต่อนะนะครับเผื่อได้เป็นเอ่อแบบฟรีเอเย่นนะครับก็คือค่าตัวฟรีไปเลยครับ แล้วรายนี้ครับไม่ต้องพูดถึงครับก็เป็นการต่อสัญญาแบบปีรายปีนะฮะก็ คือฤดูกาลที่แล้วก็ต่อต่อมาปีหนึ่งนะฮะแล้วก็ เข้าเข้าปีนี้คือจะหมด จะหมดสัญญาแล้วนะครับก็คือหนึ่งปีอะนะครับหนึ่งปีตอนเข้ามาก็หนึ่งปีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับซลาตันนะครับฤดูกาลนี้เจ็บอย่างเดียวเนี่ยเหมือนกับมาพักผ่อน <laughs> ที่แมนยูนะนะครับฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่แล้วนี้ได้ลงแบบเต็มๆอยู่แต่ฤดูกาลนี้ผมเข้าใจเพราะว่าเจ็บหนักจริงๆ นะครับแล้วก็ถึงแม้จะกลับมาแล้วอ่ะนะครับแต่มันก็ยังเจ็บอีกนะครับคือสภาพร่างกายเขา ผมคิดว่าตามอายุนะครับตามอายุก็ คือสมัยหนุ่มๆผมคิดว่าซลาตันคงเจ็บยากนะแต่ว่านี่คืออายุก็ค่อนข้างมากแล้วนะครับ มันก็เป็นไปตามธรรมชาตินะครับก็กำศึกมาหนักด้วยนะครับผมคิดว่าถ้าย้ายเนี่ยน่าจะเป็นลีก อเมริกานะครับไม่ก็ กลับไปเล่นให้กับพวกเอ่อลีกอิตาลีนะครับก็รอดูอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวก็ยังดูมีไฟอยู่นะครับแต่ว่า คืออาการบาดเจ็บอะนะครับมันรบกวนตลอดนะครับซึ่งพรีเมียร์ลีกถ้าอยู่ในพรีเมียร์ลีกต่อไปก็ ผมว่าก็น่าจะเจ็บหนักกว่านี้นะ เราจะไปครับก็คือแซมจอห์นสโตนนะครับรายนี้ผู้รักษาประตูดาวรุ่งนะครับผมคิดว่าก็ ก็ควรที่ที่แบบจะย้ายออกดีกว่านะครับคือถ้าไม่มีเดคีอาร์แล้วก็โรเมโรเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเก็บไว้อะ ก็ดูมีทรงอยู่บ้างแต่ว่าโอ้โหยากครับตามใดที่ โรเมโรแล้วก็ เด เค อาร์ อยู่มันก็ยากจริงๆนะครับเพราะว่า เด เค อาร์ ฟอร์มไม่ตกเลยอะนะครับต้องพึ่งจริงๆนะครับต้องพึ่งแบบมากๆเลยนอกจาก เด เค อาร์ เอ่อเลือกย้ายไปเรอัลมาดริดหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับถ้าเกิดมันมันไปจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะมูรินโญ่เนี่ย น่าจะต่อสัญญาก็เป็นไปได้นะแต่ตอนเนี้ย คือสัญญาใกล้หมดแล้วนะครับก็มีข่าวว่าจะไปพวกทีมแอสตันวิลล่าอะไรประมาณนี้ครับก็คือแอสตันวิลล่าก็ยืมยืมไปไปเรียบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสตีฟบูธนะเห็นว่าชอบ ฟอร์มของดาวรุ่งรายนี้นะนะครับน่าจะเลยดาวรุ่งแล้วมั้งอายุยี่สิบสี่แล้วนะ แต่ว่าผมก็จัดอยู่ในส่วนของดาวรุ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าปั้นขึ้นมานะครับ แล้วรายนี้ครับ ก็เป็นอีกรายหนึ่งที่มีข่าวนะครับว่าจะออกเหมือนกัน คือบาร์ซ่าก็ก็คิดว่าจะคว้าตัวเหมือนกันนะเรอัลมาดริดก็มองไว้นะครับ เป็นนักเตะที่ขวัญใจแฟนบอลนะครับแล้วก็ใกล้จะหมดสัญญาแล้วนะครับ รายนี้นะครับเอ่อผมดูข้อมูลแป๊บหนึ่งนะ สัญญาใกล้หมดแล้วอ่ะคือฟอร์มเนี่ยอยากจะบอกว่ามันก็คงที่สม่ำเสมอไม่ได้แย่ไม่ได้ ไม่ได้ดีมากจนเกินไปแต่ก็ ควรมีนะครับควรต่ออะไรประมาณนี้แต่ว่าด้วยอายุ หรือเปล่านะครับที่ทางแมนยูเนี่ยแบบเหมือนกับว่าคิดนานไปหน่อยก็คืออายุเนี่ยเข้าวัยสามสิบแล้วอะนะครับก็อาจจะคิดเยอะนะครับสำหรับแมนยูอะนะครับ เพราะว่ามาต้าอีกอย่างหนึ่งคือ ระยะหลังปีกแมนยูไม่ค่อยอันตรายด้วยนะครับแล้วมาต้าก็อยู่ในตำแหน่งที่เป็นตัวริมเส้นนะครับซึ่งถ้า ถ้าจะถ้าจะย้ายออกหรือว่าแมนยูจะซื้อเข้าเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้นะที่มาต้าจะย้ายออกนะครับเพราะว่า อย่างว่าแหละนะครับถ้าซื้อเข้ามาก็ต้องมีขายออกไปนะครับซึ่ง มาต้าเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆนะครับที่มีข่าวว่าจะออกจากทีมนะครับ นะก็มีความเป็นไปได้นะนี่คือการคาดการณ์แบบ มัวซั่วนะนะครับไม่ไม่ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าผมก็เอามาจากเขาอีกทีนะแต่ว่าข้อมูลบางอย่างเนี่ยผมไม่ได้เอามาจากเว็บไซต์โกที่ทุกท่านเห็นนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยผมรวบรวมมาจาก ข่าวที่ผมเคยอ่านเจอนะครับนะแล้วผมเอามาปนๆกันเพราะว่าผมชอบ เอาข่าวหลายๆสื่อเนี่ยมาปนกันแล้วก็เอามา เผยแพร่นะครับเป็นคลิปเดียวแบบนี้นี่ฮะ โอเคนะครับก็เป็นอีกรายนะครับที่ สัญญาใกล้หมดนะฮะ ทีมมันดังน่าซื้ออะนะครับมาต้านะผมแหมอาร์เซนอลอะไรก็ได้นะครับสเปอร์อะไรก็ได้นะ นะครับ เอ่อลุคชอครับ รายนี้สัญญาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับใกล้ละอีกนิดเดียวนะครับ เอ่อ ฤดูกาลนี้ก็ จะว่าไปมูรินโญ่เนี่ยก็เพิ่งมาเรียกใช้นะ นะครับแต่ว่าก็ยังไม่การันตีหรอกนะครับว่าจะต่อสัญญาหรือเปล่านะครับ ต้องรอดูกันอีกทีนะครับถึงแม้ว่าจะกลับมาเป็นตัวจริงแล้วนะครับก็ตามนะครับในช่วงระยะหลังๆนะครับแต่ก็ต้องต้องรออีกทีแหละ สำหรับลุคชอผมคิดว่าถ้าไม่ต่อสัญญาแล้วเลือกย้ายออกเนี่ยนะครับยังไงก็อยู่ได้นะครับเพราะว่ามีสเปอร์ให้ความสนใจอยู่ นะครับปอเชติโน่ก็ชอบอยู่แล้วนะครับแล้วก็บวกกับทีมเซาท์แฮมป์ตันนะครับอดีต ทีมของเขานะครับก็พร้อมรับนะครับพร้อมรับอยู่นะครับรอดูกันอีกทีนะครับแต่มันก็ มีข่าวว่าแมนยูกำลังอยากได้แบ็คตัวใหม่นะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มีมีโอกาสเหมือนกันนะฮะมีโอกาสค่อนข้างสูงนะที่ลุคชออาจจะแบบไม่ไม่ได้ต่อสัญญาแล้วก็ โดนโดนปล่อยตัวออกจากทีมนะครับ โอเคมาดูกันรายสุดท้ายครับก็คือแอสซี่ยังนะครับที่มีข่าวออกมานะครับ คือแอสซี่ยังอ่ะนะครับมันเล่นดีอยู่แล้วแหละนะครับเล่นดีนะครับคือขยันเล่นได้ทั้งปีก ซ้ายปีกขวานะครับ เอ่อมิดฟิลด์ตรงกลางเคยเล่นมาแล้วนะครับคือหลังๆเนี่ยสารพัดประโยชน์แล้วแหละนะครับเล่นแบ็กก็เล่นมาแล้วนะครับวิงแบ็กนะครับก็เล่นได้เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับ คือขยันแล้วก็วิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดนะครับ คือแบบ มูรินโญ่ก็ชอบด้วยแต่ว่าก็อายุเนาะอายุอานามก็สามสิบสองแล้วนะครับ ถามว่าผมคิดว่ามีโอกาสต่อไหมสำหรับแอสซี่ยังเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสต่อนะครับแต่ว่าจะได้ลงสนามเหมือนเดิมไหม เออผมคิดว่าคงไม่ได้ลงเหมือนเดิมในฤดูกาลหน้านะครับอันนี้คือความคิดของผมนะนะครับผมคิดว่ามีโอกาสต่ออยู่นะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะไม่ต่อด้วยเช่นกันนะ นะครับเพราะว่าเว็บไซต์โกเขาจัดมาแบบนี้นะครับโอเค นะครับแอสซี่ยังน่าจะ ไปทีมไหนดีล่ะไม่ค่อยเห็นข่าวแอสซี่ยังนะเห็นแต่แบบอ๋อไปลีกจีนนี่ครับลีกจีนก็ให้ความสนใจอยู่นะ นะครับโอเคหมดแล้วครับเก้านักเตะนะก็ประมาณนี้แล้วกันเก้านักเตะที่ สัญญาใกล้จะหมดแล้วนะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยยังไม่มีวี่แววว่าจะต่อสัญญาเลยนะครับมีแต่เพียงข่าวลือนะครับ ก็มีเด่นชัดที่สุดที่ออกมาตอบโต้สื่อเนี่ยก็ น่าจะเป็นมาริอันเฟนนี่นะนะครับที่มีกระแสตอบรับนะครับว่า เอ่ออาจจะมีการคุยกันอะไรประมาณนี้นะครับส่วนรายอื่นๆเนี่ย น่าสนใจทั้งนั้นนะครับทีมอื่นๆรอติดตามได้เลยนะครับ ไปเชียร์กันได้อะเนี่ยถ้าเป็นผมนะถ้า ความคิดส่วนตัวนะครับถ้าแมนยูไม่ต่อผู้เล่นเก้าคนนี้ทั้งหมดเนี่ยแล้วผู้เล่นเก้าคนนี้ พร้อมที่จะออกจากทีมเนี่ย คิดว่า คนที่น่ารุมจีบ เยอะเนี่ยก็น่าจะเป็นอังเดเอร่านะครับแล้วก็เฟนี่ก็ ผมว่ามีหลายทีมต้องให้ความสนใจแน่นอน อ๋อดัลลี่บินนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะ ด้วยฟอร์มอะไรต่างๆด้วยไมเคิลคลิกนี้ผมคิดว่าน่าจะแขวนสตั๊ดเร็วๆนี้แหละนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะ ซอตันก็เป็นอีกรายนะครับแต่ว่าผมคิดว่าซอตันน่าจะ ไม่น่าเล่นพรีเมียร์ลีกแหละนะครับผมว่าน่าจะออกแหละ ไปหาเก็บตังค์ลีกจีนลีกอะไรก็ว่าของเขาไปนะฮะ แล้วก็ฮวนมาต้านะผมคิดว่าน่าจะเนื้อหอมนะครับผู้เล่นเหล่านี้นะครับ ลูกชออีกคนครับที่น่าจะเนื้อหอมนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้แล้วกันนะนะครับโอเค หมดแล้วครับนะ เป็นการนักเตะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมจัดอยู่ในช่วง อุ่นๆทอล์กแล้วกันนะ เพราะว่ามันนานพอสมควรคลิปนี้ความยาวประมาณสิบ สี่นาทีได้นะครับจัดอยู่ในช่วงอุ่นๆทอล์กแล้วกันเพราะว่าคุยไปเรื่อยแหละตอนแรกคิดว่าจะมาจัดอันดับเฉยๆเนี่ยนี่คุยไปเรื่อยเรื่อยแล้วนะครับก็ เอ่ออยู่ในช่วงอุ่นๆทอล์กแล้วกันนะครับก็สวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ ลืมเลยนะครับนะอัดคลิปหลังๆก็ เอ่อ ใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันด้วยแล้วกันครับเดี๋ยวจะไปทำพวกเอ่อ ข้อมูลทีมอื่นๆมาพูดบ้างนะนะครับแต่ผมยอมรับเลย ผม แฟนแฟนแมนยูด้วยแล้วก็ทีมอื่นผมก็ไม่ค่อยอยากจะทำสักเท่าไหร่เพราะว่า ไม่ใช่ว่าไม่อยากนะแต่คือไม่ค่อยกล้าทำนะครับข้อมูลมันไม่แน่นพอเพราะว่าผมไม่ได้เชียร์ด้วย แต่ถ้าเอาเป็นข่าวพวก breaking news เนี่ยผมตามให้อยู่นะครับพวกทีมลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเชลซีสเปอร์ เรอัลมาดริดหรือว่าทีมอื่นๆชั้นนำเนี่ยผมตามให้อยู่แต่ว่าถ้าให้เอาข้อมูลมา นั่งแล้วก็ให้ผมพูดเนี่ยบรรยายเนี่ยโอ้โหยากมากเนี่ยเพราะว่าข้อมูลผมไม่ถึงจริงพวกทีม ต่างๆนะครับแต่แมนยูนี่ผมพอได้อยู่นะครับผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันที่ผมไม่ค่อยเอาเรื่องทีมอื่นมาพูดนะนะครับแต่ก็จะพยายาม จะพยายามเอามาพูดนะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงพักหลังๆผมก็จะเอามาแบบ เสริมบ้างนะครับ โอเคครับไว้เจอกันนะครับ ก็ฝากเหมือนเดิมแหละนะครับนะ ไม่มีอะไรละนะครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันนะครับ